สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูใหม่ในช่วง หนึ่งศูนย์หนึ่ง วิธีคิดสร้างบวกนะคะ ในตอนนี้นะคะ เราเนี่ยได้มาถึงการเรียนรู้เรื่องของ EQ วิธีการที่เราจะฝึกเพื่อจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายๆ คุณครูใหม่มีวิธีแนะนำแล้วก็มีเทคนิคที่คุณพ่อคุณแม่สามารถฝึกใช้ได้เริ่มตั้งแต่ที่บ้านมาบอกในวันนี้ค่ะ สำหรับผู้ปกครองที่ยังไม่เคยเรียนรู้เรื่องของ EQ หรือว่าความฉลาดทางอารมณ์นะคะ ขอให้เริ่มจากการนำคู่ของคุณพ่อหรือคุณแม่มาช่วยกันจดรายชื่ออารมณ์ต่างๆ แล้วก็นำรายชื่อเหล่านี้นะคะ แปะเอาไว้ในบริเวณที่คุณพ่อคุณแม่สามารถมองเห็นได้ง่ายๆภายในบ้าน ยกตัวอย่างนะคะ เช่น อารมณ์อิจฉา เป็นอารมณ์ที่อาจจะสามารถนำไปติดเอาไว้หลังทีวีก็ได้ หากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้เกิดนั่งดูละครหลังข่าว พร้อมกับลูกๆบ้าง อย่าทำเป็นหัวเราะไปนะคะ คุณครูใหม่เนี่ยพบว่าหลายๆบ้านแอบให้ลูกเนี่ยนั่งดูละครอยู่ด้วยกัน แม้จะรู้ว่ามันอาจจะยังไม่เหมาะกับวัยเขาสักเท่าไหร่ ไหนๆนะคะ ก็มีลูกๆนั่งดูละครด้วยกันแล้ว ใช้โอกาสนี้ให้เหมาะสมเลยค่ะ เนื่องจากว่าละครจะเป็นที่ที่มีอารมณ์ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมาย คุณพ่อคุณแม่นำอารมณ์อิจฉานำอารมณ์โกรธนำอารมณ์อาฆาต พยาบาท หรือแม้แต่อารมณ์เป็นสุข อารมณ์เป็นทุกข์ มาบอกเขานะคะ เมื่อตัวละครต่างๆแสดงอารมณ์เหล่านั้น สิ่งนี้นะคะ หลายๆ ครั้งช่วยให้ลูกๆเนี่ยสะท้อนขึ้นมาได้ว่าเวลาที่เขากำลังโกรธ แล้วก็ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมกับเรา คุณพ่อคุณแม่เห็นไหมคะว่า การที่เราเนี่ยรู้จักคำว่า EQ หรือความฉลาดทางอารมณ์ จะทำให้เรานำไปประยุกต์ใช้กับในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายดายค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าเผลอให้โอกาสต่างๆเนี่ยผ่านไป โดยที่เราเนี่ยไม่ทันนึกถึงชื่อของอารมณ์ต่างๆ แล้วก็สอนกับลูกๆตั้งแต่ยังเล็กค่ะ เมื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุ้นเคยที่จะบอกความรู้สึกให้ตรงกับอารมณ์ ทั้งกับตัวเองและกับลูกๆแล้ว ครั้งต่อไปคุณครูใหม่จะมาแนะนำว่าเราจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนอกบ้านได้อย่างไรค่ะ ในวันนี้คุณครูใหม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ